สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขรถ Benz W212 นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทที่ใช้งานประจำทุกวันนะครับ รีโมทกดล็อก กดเปิดทำงานได้ปกติทุกอย่างนะครับ แต่ปัญหาที่เจออยู่ณตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ เงียบนะครับ ไม่มีเสียงล็อกคอไฟฟ้าทำงานนะครับ บิดกุญแจ on นะครับ ไฟหน้าปัดไม่โชว์นะครับ จะขึ้นโชว์เฉพาะเลขกิโลอยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ เวลาบิดสตาร์ทก็เงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ แล้วอีกปัญหาหนึ่งก็คือ เวลาเสียบกุญแจไปแล้วนะครับ คอพวงมาลัยไม่ปลดล็อกนะครับ คอพวงมาลัยล็อกนะครับ เดี๋ยวจะทำการรื้อหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับ หลังจากทำการรื้อหาสาเหตุนะครับ อุปกรณ์ที่เสียที่ทำให้รถสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็เจอสาเหตุเรียบร้อยนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ESL นะครับ หรือล็อกคอไฟฟ้านะครับ ผมได้ทำการถอดล็อกคอไฟฟ้าของลูกค้าออกมาจากตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนระบบต่างๆ ให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวก็ประกอบแล้วก็มาทดสอบสตาร์ทครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ คันนี้เลือกใช้เป็นระบบ Emulator นะครับ ผมได้ลงทะเบียนให้ครบทุกระบบเรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์นะครับทำการลบโค้ดเคลียร์โค้ดนะครับ ไม่มีข้อผิดพลาดนะครับ กุญแจรีโมททุกดอกนะครับ ใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ล็อกเปิดนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจนะครับ บิด on หน้าปัดนะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดเปิดกดปิดได้ปกตินะครับ คอพวงมาลัยล็อกเวลาบิดสตาร์ทแล้วเงียบนะครับ เสียงไดสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ ไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่โชว์นะครับ มีบริการหรือถอดซ่อมถึงที่จบหน้างานได้เลยนะครับ ไม่ต้องสไลด์รถนะครับ ใช้เวลาโปรแกรมไม่นานนะครับ 1-2 ชั่วโมงนะครับ รับประกัน 3-5 ปีนะครับ 082-616-6655 นะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการครับ